หน่อไม้กะแสนครับสะออน งามเลยครับ มองไงดีเนาะ โอ้มีคนหาไปแล้ว แต่ก็ยังได้อยู่ กำน้อยๆ เอาเนาะ นี่หรอก เราไม่เอาไป หักออกเลยครับ นี่ หักออก นี่ เพิ่งสอดจากดินก็มีครับ โอ้อยู่ไหนเด้อ อยู่ไหนครับ หึ นี่เป็นบางมองบ่ เพิ่งพุ่นครับเสี้ยนนุ่ยเพิ่นเอา
ไม่ได้
ในหน่อยเมียดาบ่ คือเอามาหน่อยแท้วะดิ
ต้องไป ผมว่ามันร้ายผม เอาได้ยังไง
พอได้พอได้
มันยังไม่เคยรู้จักมันยังไม่เคยรู้จักเจ้าจ้างกับมึง
เออ
ช่วย เขาจะมาก่อนแล้ว
เขาเจ้ามาก่อนมาดิ วันหยุดเสี้ยนหน่อยก็พาขึ้นตะภูตะผาครับพี่น้อง อืม บ่คือ แทนที่สิพาไป หาเขาคาราออกกอกคาราโอเกะ
เขาหาขายเขา มาแต่เช้า ดาวเจ้าเสียเช้าเลย
เสียนตีเพิ่นมาอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นขามฟ้าครับพี่น้อง
ตามหลัง ฮะ ได้เจ้าบ่เสียเจ้าหาไปอีกเลยได้เลย
เซียนตีเพิ่นขามคลองครับพี่น้อง พี่น้อง
มาหน้าห้อยฮัก
เออ เห็นแตาห้อยหัก <laughs> กูได้มาเอาวะดิ
หมดเวลาเบิ้งคือเฮ็ดอะไร มามือแรกบู
อ่าเป็น
โม่เต็มกำเลยวะ
เต็มถุงผ้าแล้วครับพี่น้อง
เต็ม
ในเทิงเห็ด เห็ดเพิงครับ
เฮ็ดยัง เราบอกให้ที่ มือที่บ่ที่ เอาไปเที่ยวแล้วใช่
คู่ขานี่ละ
เอาเฮ็ดอยู่แถวนี้ เฮ้ยเที่ยวอยู่พามา
เห็ดดิ เบิ่งดู
เงินบอกให้ทำอะไร คอยมา
หึ ไปตามเซียนนุยไปครับมันเป็นนายพรานครับพี่น้อง
น้อย
เฮ็ดว่าเห็นนี่แล้ว
ตามทำไมยังไม่เห็นเลย
อืม หาตาหน่อไม้ครับพี่น้อง
ฮะ ก่อนนั้นใหญ่อยู่ป่ะ โอ้หอน
หอนละ
ไป
เข้าขึ้นมาสวยเนาะ
สวยอีนี้
เฮ็ดนี่เขาจะเอาไปหมดแล้วครับพี่น้อง
เฮ็ดก็เหลือแตะดอกบาน
ขึ้นมาวังแปดโมงครับพี่น้อง
อันนี้ก็แกงเที่ยงช้อนทานเที่ยงเลยครับ
นั่นแหละก็ว่าสิเอาไปแกงเที่ยงนั่นแหละ
โอ้ย เอาเสียมาเอา
โอ้เสียงไก่ครับพี่น้อง ไก่ปลาด้วยนี่ เสียงไก่ปลาปะ เออลูกไก่ปลาไหม อืม ลูกไก่ปลาครับพี่น้อง